สวัสดีครับ Excel ในตอนนี้นะครับก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับการคำนวณค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของข้อมูลนะครับ ซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของแบบประเมินนะครับ ก็จะมีช่วงคะแนน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งเมื่อเราได้แจกแบบประเมินไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาสรุปนะครับจำนวนคนที่ตอบคะแนนหนึ่ง หนึ่งคะแนนเนี่ยกี่คนนะครับ ช่องคะแนนสองเนี่ยกี่คนนะครับ ช่องคะแนนสามกี่คน หลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลชุดนี้นะครับมาคำนวณค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะคำนวณค่าเฉลี่ยแบบเดิมๆได้นะครับ คะแนนเฉลี่ยนะครับของข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็จะเกิดจาก เค สิบสี่ นะครับ ก็คือจำนวนนี้นะครับ เค สิบสี่ คูณด้วย เค สิบสาม บวกด้วย แอล สิบสี่ คูณด้วย แอล สิบสาม นะครับ บวกด้วย เอ็ม สิบสี่ คูณด้วย เอ็ม สิบสาม นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะสลับกันได้นะครับ อาจจะเอา เค สิบสาม คูณ เค สิบสี่ ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่วงเล็บนะครับ แล้วก็หารด้วยนะครับ เค สิบสี่ บวก แอล สิบสี่ บวก เอ็ม สิบสี่ นะครับ หรือว่าบวกด้วย ยี่สิบ ก็ได้นะครับ ห้า บวก ห้า บวก สิบ นะครับ เมื่อได้อย่างนี้นะครับก็ enter นะครับ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของคะแนนชุดนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาคำนวณนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับของข้อมูลชุดนี้นะครับ เราก็จะใช้สูตรอย่างนี้เลยนะครับ square root นะครับ เอส คิว อาร์ ที นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ แต่ว่าแนะนำนะให้ทำด้านในตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ให้เราเอาอะไรครับ เค สิบสี่ นะคูณด้วยวงเล็บนะครับ เค สิบสาม ก็ต้องลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย โอ สิบสาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสูตรนะครับในการคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วงเล็บปิด และก็ยกกำลังสองนะครับ ก็บวกตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ แอล สิบสี่ ก็คูณด้วยวงเล็บ แอล สิบสาม ลบด้วย โอ สิบสาม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลตัวนี้นะครับ คะแนนเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ และก็หลังจากนั้นก็บวกด้วยนะครับ เอ็ม สิบสี่ นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ก็จะหารด้วย เค สิบสี่ บวก แอล สิบสี่ บวก เอ็ม สิบสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ แบบถ่วงน้ำหนัก เมื่อได้อย่างนี้นะครับ ใส่วงเล็บนะครับให้ถูกต้อง อย่างนั้นก็ enter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับได้หลายอย่างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ